ให้เขาไปก่อนเขาจะถ่ายไหม
อันนี้ไปถือไปทำไม เอาไปเลย
ถือแบบแน่นอน
ค่ะไม่ใช่
แบบแน่นอนปะ ต้น
ดิวดิวดิว
แบบนี้
เออ เอาเดี๋ยวไปวางแล้วเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยว
อ่ะไปวาง
เอาฝากเก็บด้วย
ฝากไปวาง
อ่ะอะไร
ฝากเก็บด้วย
ฝากเก็บด้วย
ถือว่าทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไร
มาหลายคนก็ต้อง
อืม
อย่าหลบนิดนึง
อืม
หนึ่งสอง สอง โอเคค่ะ
อืม
ได้ไหมคะ
มีร่มแม่เอาร่มไปอันนึง
คะ
ร่ม
ยันมีร่มอีกตรงนั้นของเขาเอาอีกอันนึง
ไปถึงมามาตะกลาง
หมาก็ใส่หมวกอยู่แล้วไหมฮะ
เออไม่ต้องก็ได้เนี่ยว่าใส่หมวกอยู่แล้วลืมไป
นี่ไงทางเข้า
เนี่ยเข้าไปตรงไหน
เดินทะลุไปเลย
เดินไปเลย มาเข้าไปนั่งเก้าอี้เหล่ากงเหล่ามาตรงนั้น
เป็นขนอยู่ข้างในคิดว่าจะเดินเข้าไปถึงไหม
นุย
เขาจะไปถ่ายรูปตรงนี้แล้ว
จะให้ไปถ่ายตรงนี้ก่อน
เออ
ไปนั่งเก้าอี้เหล่ากงเหล่ามาก่อน
อยู่ไหน แล้วป๊าป๊า
รีบถ่าย เรา
เห็นปะ
ถ่าย
เดินเนี่ย
เดี๋ยว แต่ถ้ามันไม่มีเดี๋ยวให้ป๊าป๊าสั่ง Shopee ให้โอเคไหม
ขาย
ช่วยดู
ตรงเขาปลูกเพื่ออะไร
3,000โบกยังปีนมาแล้วขอโทษ
พวกลื้อไหวเปล่า
เออ
จำได้ว่าประโยคนี้พวกลื้อไหวเปล่า
เออพวกรู้ไหวเปล่า
เออ พวกลื้อไหวเปล่า
ตรงนั้นเขาขายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเขาโชว์เฉยๆ สงสัยจะได้เสียค่าว่าว70 บาทเนี่ย
ตรงไหน
มี <laughs> ปิกาจู
มันหายาก
แต่มันไม่มีอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ไม่มีขาย
เดี๋ยวไปดูข้างหน้า เมื่อกี้เดินไปถามแล้ว70 บาท
ไหนเดินเข้ามาดูดิ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับอาม่าให้เสร็จก่อน เรารีบถ่าย เรา คือถ้าเราถ่ายเสร็จเร็ว เราก็จะได้นี่เร็ว ใช่ ไม่เล่นเลยไม่ได้ลูกเล่นเลยไม่ได้ต้องกลับไปเล่นที่บ้าน
โอ้ยโดนมันกินนิ้ว ช่วยด้วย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 
ใช่ปะ ใช่ต้นทานตะวันกินนิ้วปะ อ้าวลูกช็อกอยู่
เอานิ้วมาดิ โอ้ยมันกินนิ้วอีกแล้ว
ตัวข้างหน้าเนี่ยแหละ มันหันหน้าไปทาง แดด
ไม่ว่าคือไปซื้ออยาก
ได้แวนเอาก่อนได้แวนไป
โอ้ทางนู้นเลยมาเลยจะถ่ายรูปมา
ค่อย
ขึ้นได้ไหม
ๆได้ต้องไปจับมืออีกข้างหนึ่ง
คุณลงไปก่อนมันบังวิว
เอาเราไปเราไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาสองคนก่อน
สองคนก่อนถอดหมวก
นิดนึง
ถอดหมวก
จะรูปเยอะ
เสยผมหน่อย
ทำ
มานี่ลูก
เอาสองคนลูกคู่ก่อน
เดี๋ยวเอานี่ไปก่อน เอานี่ไว้ก่อน
ลูกคู่เรากงเรามา อากงต้องเอาหมวกขึ้นนิดนึงหรือหมวกถอดไปเลยก็ได้มันหน้ามันมืด หนึ่งสอง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เจ๊หมวยเอาแนวนอน
แนวนอนปิดไหลคนไอ้เมฆออกไปก่อนเมฆ หนึ่งสอง แล้วทุกคนขึ้นมา
มันจะถล่มไหม
นั่นสิ
มาขึ้นมาขึ้นมา
นั่นสิถล่มไหม
ไม่งั้นก็มายืนข้างหน้าไง
มา
นั่งห้อยขามานี่นั่งห้อยขา
นั่งห้อยขา
นั่งห้อยขานี่แหละ
เออ น้องนอนนั่งห้อยขาด้วย
นั่งห้อยขาเหมือนพี่เมฆไหม
อ่ะมาม่านั่งด้วย
อันนี้ยืนนี่ยืน
ไม่นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะกลางเลย
เอาตัวนี้ก็ได้
นั่งย่อก็ได้นั่งย่อ
นั่งได้ระวัง
ไม่ใช่อย่านั่งอย่านั่ง
แม่หมวกหมวกหมวกแม่หมวกนนมัน
เอาหมวกขึ้นหน่อย
มัน
หนึ่งสอง หนึ่งสองขอแนวตั้งด้วยหนึ่งเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
อ่ะดูจะ
มันเจ็บ
ตึง
อย่าไปถ่ายดิ
เอามามา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
หนึ่งถือ
ไม้ถ่ายให้ดีกว่าให้ไม้ถ่ายให้
มาถ่าย
เขาช่วยถ่ายให้หน่อย
ช่วยถ่ายให้มาหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรให้ไม้เขาถ่ายแหละ
ตรงนั้น
เอออยู่อย่างนี้ อ่ะไม่เดี๋ยวมาม่าบังแดดให้เดี๋ยวมาม่าบังแดดให้
ก็เป็นอย่างนั้นทั้งโซนอยู่แล้วล่ะ
มามา
อ่ะ อ่ะนี่
ตรงต้นไม้มันมีต้นไม้ให้เหยียบตรงนั้นแหละ
ออกนิดนึงได้ไหมมาม่าจะได้รู้มุม เดี๋ยวมันไม่เห็นหน้านน เอออย่างนี้โอเค มาม่าบังแดดให้ได้ใช่ไหมอ่ะดูเจ๊ไม้
นับเจ๊ไม้หน่อย
นับด้วยนับด้วย
นับหนึ่งสองสามแล้วกดตอนวิที่สี่
นับไหมอ่ะตาอยู่
ไอ้เขาเป็นวัยรุ่นไม่นับ ต้องคิดเอาเองว่าเขาจะถ่ายตอนไหน
ไม่ไหวอ่ะคือ
เออไอ้นนท์ก็สู้แสงไม่ไหวเหมือนกัน
ไป
ไป
แต่ว่าทานตะวันมันหันหน้าไปไง
ว่าเขาจะเป็นคู่คู่ไป เดี๋ยวเราลงก่อน
ไม่ต้องกู้
เอามาม่าลงก่อน
ไม่คู่ไม่คู่
ปันปันเมื่อกี้นี้แล้ว กำลังนึกอยู่ว่าจะลงว่าจะลงเองไง ตัวนี้เหนียวได้ไหม
จะถ่ายเป็น wallpaper Windows XP อ่ะ
เอาไม่รู้เฉยรู้
Windows XP เลย
ใช่เหรอ
นั้นเพื่อนก็เอาไอ้กล้องที่มันเป็นสามแล้วมันก็
มันไม่ใช่ไอตัวที่กินมือป๊าป๊าเหรอ
ติดก้านยาวๆ 4 3 3 เมตรอะ
อ่า แล้วก็เดินได้
แล้วก็ทำเหมือนมันเป็นโดรนอะวิวมันจะเหมือนเป็นถ่ายโดรน
เออ
อ่าใช่
เฮียต้องจัดแล้วล่ะ
อันนี้ได้เมตรกว่า
ถึงก็มี360แต่ไม่ค่อยได้ใช้
ไอเฮียมาถ่ายเดี่ยวเฮียก็